จุดแรกนะคะเป็นพลับพลาเปลื้องเครื่องค่ะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าพลับพลาเปลื้องเครื่องตั้งอยู่บริเวณทางซ้ายมือทางเดินเข้าสู่ตัวปราสาทนะคะ เป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้างประมาณ 26 เมตร ยาว 35.10 เมตรนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก จากการขุดแต่งบริเวณนี้เมื่อปีพ.ศ. 2511 พบกระเบื้องมุงหลังคาจำนวนมาก นอกจากนี้ยังพบรูปเคารพเครื่องประดับและเหรียญสำริดจำนวนมากมาย จึงเป็นเหตุให้เรียกว่าคลังเงิน อยู่บริเวณหนึ่งของตำแหน่งที่ตั้ง เราสันนิษฐานว่าอาคารหลังนี้จะใช้เป็นสถานที่สำหรับพักเตรียมพระองค์ของพระมหากษัตริย์ หรือเจ้านายชั้นสูงนะคะ เพื่อประกอบพิธีทางศาสนา งั้นเราเดินเข้าไปดูข้างในกันนะคะ เชิญค่ะ ก็จะมีบันไดขึ้นนะคะ ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ขั้น ก้าวเข้าไปข้างในเราจะเห็นซากปรักหักพัง ซึ่งจะจัดเรียงไว้เป็นห้องๆ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าก็จะชำรุดไปแล้ว แต่เราก็ยังคงอนุรักษ์ไว้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในค่ะ จะมีห้องให้เราเห็นเป็นห้อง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 สำหรับเจ้านายเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเพื่อจะลงไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ ก็จะมีห้องเรียงไปด้านขวาด้านซ้ายทำด้วยหินศิลาแลงทั้งนั้นเลยนะคะเชิญเพื่อนๆชมได้เลยค่ะนะคะ มันก็จะมีลึกเข้าไปข้างในก็จะเป็นห้องๆแบบที่แอดทำให้ดูอะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าข้างในมันก็จะเป็นลึกเข้าไปก็จะเป็นห้องคล้ายๆกันเลยค่ะ ตามที่แอดอธิบายนะคะ โอเคค่ะ